คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดความไม่สงบขึ้นนะฮะมีการวางระเบิดหลายจุดด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เป็นช่วงที่เกิดในระหว่างเดือนรอมฎอนด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปเริ่มที่จังหวัดนราธิวาสก่อนครับคุณผู้ชมครับหน้าที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกฮะปรากฏคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุคนร้ายกว่าสิบคนวางระเบิดคาร์บอมแล้วมีการนำรถไปจอดที่หน้าอาคารห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตสองรายแล้วก็บาดเจ็บไปเก้ารายฮะเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนครับ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับจับภาพคนร้ายกว่าสิบคนครับพร้อมกับอาวุธครบมือเนี่ยนะฮะมีอาวุธปืนมาครบมือเลยฮะนั่งรถกระบะแล้วก็รถเก๋งนะครับเมื่อขับผ่านมาทางหน้าถนนหน้าโรงเรียนสุไหงโกลกซึ่งอยู่ติดกับที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสปรากฏว่ารถกระบะขับนำหน้าครับแล้วมีการจอดอยู่ที่จุดตรวจหน้าที่ว่าการอำเภอฮะคนร้ายที่นั่งบนรถกระบะ หกถึงเจ็ด คนลงจากรถฮะและคนร้ายอีก ห้าถึงหก คนที่มากับรถเก๋งก็ลงจากรถเหมือนกันหลังจากนั้นทั้งหมดฮะคนร้ายทั้งหมดใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ที่กำลังเข้าเวรยามนะครับพร้อมกับขับรถเก๋งที่เตรียมประกอบคาร์บอมไว้นะครับไปจอดที่บริเวณหน้าอาคารห้องประชุมก่อนมีเสียงระเบิดดังขึ้นครับแล้วคนร้ายก็ยังมีการขว้างไปบอมนะฮะหรือว่าระเบิดควันอีก สามถึงสี่ ลูกนะฮะเข้าไปในที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกพร้อมกับใช้อาวุธปืนนะยิงเจ้าหน้าที่ด้วยหลังจากนั้นคนร้ายทั้งหมดก็พากันขึ้นรถหลบหนีไปครับหลังเกิดเหตุปรากฏว่าทำให้เจ้าที่อสเสียชีวิตสองนายนะครับและมีผู้รับบาดเจ็บเป็นอสอีกแปดนายชาวบ้านอีกสามนายนะครับซึ่งต่อมาเจ้าที่ได้มีการเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับปรากฏพบว่าคนร้ายมีการลักลอบนำถังแก๊สปิกนิกมาวางที่บริเวณหน้าอู่จรัญนะครับถนนโต๊ะลือแบนะครับในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกเบื้องต้นก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งรายนะครับแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนรับความเสียหายแล้วก็รถยนต์ได้รับความเสียหายด้วยนะครับผมขณะเดียวกันต่อไปฮะคุณกุ๊กกุ๊กฮะอีกหนึ่งจุดนะฮะ
ค่ะส่วนในพื้นที่ที่อำเภอสุไหงปาดีนะคะปรากฏว่ามีคนร้ายลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าที่บริเวณหัวสะพานบ้านตลิ่งสูงหมู่ที่เก้าที่ตำบลสุไหงปาดีเหตุการณ์นี้ก็ส่งผลทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นทั้งสองต้นเบื้องต้นนั้นยังไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะคะนี่คืออยู่ในพื้นที่ของนราธิวาสนะคะ
ครับผม ครับ
ส่วนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเกิดเหตุด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นทั้งสองจังหวัดเลยที่ปัตตานีนี้ปรากฏว่าเกิดเหตุลอบยิงชุดปฏิบัติการจรยุทธ์ของกองร้อยทหารพรานที่
ครับ
สี่สี่หนึ่งหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสี่ ที่บริเวณริมถนนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์เจ็ดสี่ บ้านฮูแตกอแล ตำบลเตราะบอนอำเภอสายบุรีเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะและยังเกิดเหตุลอบวางระเบิดที่บริเวณศาลาในพื้นที่บ้านฮูแตกอแลหมู่ที่สามตำบลเตราะบอนอำเภอสายมีผู้เสียชีวิตสามรายและรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งราย
ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมากรมทางด้านของกองทัพบกเองก็รายงานบอกว่าเหตุการณ์นะฮะการลอบยิงแล้วก็เหตุวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมีสองจุดนะฮะและจังหวัดนราธิวาสมีทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะครับผมซึ่งหลังเกิดเหตุฮะทางด้านของพลโทไพศาลหนูสังฮะแม่ทัพภาคที่สี่ก็มีการสั่งการให้หน่วยงานความมั่นคงทุกหน่วยในพื้นที่เข้าประจำนะครับจุดตรวจจุดสกัดตามแผนที่ได้วางไว้เพื่อป้องกันการก่อเหตุซ้ำของกลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็สั่งการให้หน่วยงานเร่งคลี่คลายสถานการณ์ให้เข้าสู่ภาวะปกตินะครับอย่างเร่งด่วนแล้วก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ประชาชนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีว่ายังไงบ้างฮะคุณกุ๊กฮะ
ซึ่ง นายกก็ออกมาแถลงช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะหลังจากนี้ก็จะเร่งเยียวยารวมไปถึงจะเพิ่มเรื่องของมาตรการการดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรอมฎอนด้วยนะคะ
ครับ อืม อืมนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่บางทีพี่น้องชาวใต้พี่น้องชาวมุสลิมบางทีต้องไปปฏิบัติศาสนกิจในช่วงกลางคืนด้วยนะครับผมแล้วก็รวมถึงอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาท่านก็เป็นประธานรัฐสภานะฮะแล้วก็ท่านก็เป็นสสด้วยนะฮะของทางด้านของพรรคประชาธรรมเนี่ยท่านก็บอกเหมือนกันบอกว่าก็ห่วงสถานการณ์ความไม่สงบแล้วก็ขอให้ทุกคนสร้างสันติในช่วงรอมฎอนนะครับบอกว่าจะได้บุญมากถึงเจ็ดสิบเท่าด้วยอืม
ค่ะ ค่ะ เมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าช่วงช่วงกลางคืนที่ผ่านมาเป็นประชาสัมพันธ์ของจังหวัดนราธิวาสก็ออกแจ้งเตือนประชาชนงดออกจากบ้านด้วยเมื่อคืนที่ผ่านมาต้องระมัดระวังนะคะช่วงนี้แล้วก็สิ่งที่นายกบอกว่าคืออยากจะให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตาหากเจอวัตถุพยานคนหรือว่าสิ่งของต่างๆที่ต้องสงสัยหรือผิดสังเกตให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
และเมื่อเกิดเหตุระเบิดแล้วอย่าอยู่ในพื้นที่นั้นนะคะให้หลบออกไปให้ออกไปจากพื้นที่นั้นก่อนรอจนกว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาเคลียร์ถึงกลับเข้ามาค่ะ
ครับผม อืมก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะในทางด้านของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า เอ ไอ เอส ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า True ดี แท็ก แปดสิบเก้า บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด